พี่สุดานเนี่ย
เพราะว่าเขาต้องสอนเขาต้องสอนหมดเขาต้องบอกหมด
เออ
ฮะ
ได้พูดเลยเจ้าได้พูดเขา ใช่ภาษาใบ้ป่ะภาษามือ
ฮัลโหลนั่นพ่อด่าพ่อด่าน้องตี Hello, my name is อย่าจ้าอย่ามาไปนะ
พี่ บอกไว้ก่อนใครอย่ามาติดต่อให้เขาในหันเวรเด้อถ้าวันหยุดเดี๋ยวพอได้อยู่วันธรรมดาอย่ามาติดต่อเด้อ
อันตราย
ขี้เกียจฮัลโหล
วันหยุดกับวันอาทิตย์เด้ก็สิได้รายงานวันจันทร์
เฮ้ยแม่โอ้หายสำคัญรายงานผบนี่ดิต่อไปนี่มีรายงานผบ
ทุกวัน ไปเอาพรุ่งนี้เนี่ยใครเขาเว้นพรุ่งนี้
นี่ไม่ได้ต้องให้ท่องได้ก่อนยังไม่ได้เนาะ
แกบอกว่าเรื่องพรุ่งนี้
เริ่มสอนพรุ่งนี้
เริ่มสอนพรุ่งนี้
เขาสอน
สอนเฉยๆนี่
เออเอากูยังไม่รู้เลยมึงจะมา
เอ้าไม่แน่เดี๋ยวแก
ฮัลโหล I am มาเชอร์ซาเจนอดิเลกมากเทีย
ไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้แกบอกลงรถมา
นายห้านเวน
เดี๋ยวป๋าไม่แน่ลงรถมาปุ๊บเอ้าในหารเวรรายงานหน่อยดิเออ เล
มันมีฮัลโหลอยู่ดิ
เอ้าสวัสดีครับนี่อะไรเขาทักกันฝรั่งอะ
รู้แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้
ฮัลโหล
I am
ผม I am สิบโทเนี่ยว่าไหนไอ้ยศจ่าที่เบียงยังก็
มึงด้วยแหละพวกเขา
ที่เปลี่ยนด้วย
ของด้วย ตายละว้าย ตายเดี๋ยว
ไล่ไปเบิดเลย คือบ่เอาฮอด ทหารเขาเวียน
มีช่องทางนี้ช่องทางเนี่ย
ต้องเปิดดิกคิดดี้แล้วเออแล้ว
ฮะถ้าลมแรงๆอย่างนี้สมัยก่อนลมผีไตโหง